สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม Wine หนึ่งหนึ่งสาม เดียวนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่กับ Blox Fruits กันอย่างเช่นเคยนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อไหมตั้งแต่ Blox Fruits อัปเดตเผ่า V สี่ เข้ามาผมยังไม่เคยทำสำเร็จสักเผ่าเลยครับทุกคนโคตรเสียใจโคตรน้อยใจเลยทั้งนั้นที่คนอื่นเขาใช้เผ่า V สี่ กันไปเยอะแยะแล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะตั้งใจทำเผ่า V สี่ tier สิบให้สำเร็จให้ได้เลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณผู้ชมกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมช่วยกันกระทืบไลค์ผมก็จะมีกำลังใจในการทำเผ่า V สี่ นะครับทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วเราไปทำเผ่า V สี่ tier สิบกันครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะทุกคนการหาก่อรับการทำเฟืองการทำเผ่าอะไรต่างๆนะขั้นตอนอาจจะยุ่งยากและซับซ้อนวงเล็บสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะตั้งใจทำให้สำเร็จให้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปล่าก่อรับกันก่อนเลยอันดับแรกไปกันเลยครับผม
Two thousand years later.
ก่อรับเกิดแล้วผมเจอก่อรับแล้วครับทุกคน <laughs> ก่อรับมาแล้วมาแล้วจ้าในที่สุดก่อรับข้าก็มาสักที
Wow.
<laughs> เอา วี สี่ ข้าต้องมาแล้วล่ะมันขึ้นไปข้างบนมั้งหมดแล้วนะเรียบร้อยสำเร็จแล้วไปหาเฟืองหาเฟืองกันกล่องม่วงเจอกล่องม่วงเก็บด้วยเฟืองอยู่ตรงไหนอะโหมดสว่างเปิดยังไงหรอ fast mode fast mode ทำไงวะ setting เหรอตรงไหนอะตั้งค่าตรง พี วี พี อ๋อตรง พี วี พี อ๋อนี่เหรอ fast mode โอเคฟันเฟืองข้าอยู่ไหนไม่เจอเฟืองอีกแน่เลยเปิด fast mode แล้วมาเจอแล้ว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 ฟันเฟืองเจอแล้วเฮ้ย fast mode มันหาฟันเฟืองได้เรียบร้อยเก็บแล้วในที่สุดผมก็ได้ฟันเฟืองแล้วครับทุกคนอ๋อ fast mode มันจะทำให้เราเห็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับทุกคนหาคนขายของก่อรับก่อนอืมก่อรับอยู่ไหนวะโอ้ไม่ใช่พ่อค้าขายของอยู่ไหนวะเจอไหมเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วในที่สุดก็เจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วมาดูกันซิขายอะไรมั่งคิดขายโอ้ไม่ใช่ชาโดพูดผิดชาโดชาโดชาโดแล้วก็แสงก่อรับขายชาโดนะครับคือตอนนี้อยู่ใน fast mode เลยนะเป็นภาพการ์ตูนเลยนะไปเราไปดึงคันโยกกันเราจะไปดึงคันโยก พี่มาเข้าดิสแป๊บหนึ่งผมจะอธิบายให้ฟัง Discord เหรอ
ฮัลโหลพี่ไว้สวัสดีครับ
อืม
คือแบบนี้พี่การที่จะทำเผ่า วี สี่ อ่ะมันต้องรอ full moon ครับพี่รอพระจันทร์เต็มดวง
อ๋อ
ใช่ครับต้องรอพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็จะใช้ทั้งหมดสามเผ่าเป็นเผ่าที่ไม่ซ้ำกันครับ แล้วก็การที่พี่ได้เฟืองมาแล้วคือพี่ไม่ต้องไปหาอีกเลยครับถ้าพี่ทำ quest นั้นเสร็จแล้วก็คือพี่ทำเผ่าได้เรื่อยๆทุกเผ่า
อืม รอ full moon อย่างเดียว
ใช่ครับทุกครั้งที่ full moon พี่สามารถทำได้เลยครับ
โอเคโอเค
อันนี้จะใช้ fragment จำมันประมาณสองหมื่นกว่าๆครับสองหมื่นเกือบเตรียมไว้แล้วครับสักสามหมื่น
ต่อเผ่าเหรอ
tier tier สิบนะครับ tier สิบก็ประมาณ
ไม่ไม่ไม่ วี สี่ เฉยๆเนี่ย เท่าไหร่
ที่สี่เสียก็ประมาณสองพันครับแล้วก็ต้องทำ quest Ancient One up ผมแนะนำว่าถึง tier ห้าก็พอครับ tier ห้าก็ก็เก่งแล้วครับ tier ห้าพอ
คือเราจะกดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ทำไปเรื่อยมันจะมี quest ให้ครับไปรับ quest อยู่ Ancient One ครับตรงประตู
พี่รีเกมได้ใช่ไหมเนี่ย
เอ่อ re serv ครับพี่ re serv V ตัวเอง
full moon มาแล้ว ดึงคันโยก
Wow.
เผาปลาอยู่ไหนเอ่ย เผาปลา นี่ทางออก หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ นี่ไง
Okay.
สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go ตีเจ้าทะเลเหรอ เปลี่ยนผลก่อนแล้วกัน สี่สิบกว่าวิเองเหรอ แมกมาอยู่ไหนอะตีเจ้าทะเลเสร็จเมื่อกี้ทำไงต่อ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ตีบอสเหรอ วิ่งตามแสง อ๋อ ให้วิ่งตามแสงนะครับ โอเค ไป E อันนี้ก็ล็อก อ๋อ ต้องเลือกตัวนี้เหรอ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่าได้แล้ว ในที่สุดข้าก็มีเผ่า V สี่ ใช้กับเขาสักที <laughs> ในที่สุดก็มีเผ่า V สี่ ใช้แล้ว
One hour later.
พี่ต้องทำยังไงต่อเนี่ย
อ่าขั้นแรกมันมันต้องไปตีมอนน่ะแล้วก็แปลงร่างประมาณสามประมาณสามรอบสี่รอบนี่แหละจำไม่ได้แปลงร่างเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปรับ quest ไอ้ลูกกลมๆนั่นอีกทีนึงไปจ่ายตังค์มันแล้วเราก็จะทำรอบสองได้
อ๋อนี่เหรอ มันจะมีอ่าตรงไอ้เนี่ยตรงชั้นหนังสือเนี่ย
อ่าอ่าอ่ามัน มันเขียนบอกไว้อยู่ว่ามันให้ทำอะไรบ้างอ่ะถึงจะเลื่อนขั้นได้
โอเค
เออนั่นแหละมันจะบอกอะไรกี่ครั้งกี่ครั้งบอกอยู่
ตีคนได้ปะ
ตีได้ตีได้
พอแล้วพอแล้ว มาแล้ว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 
แปลงเลยแปลงเลย
ไอ้ทำไมพี่ไม่ไม่ขึ้นเกาะมึง
อ๋อไอ้นั่นมัน ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่ต้องไปขั้นเพิ่มขั้นอีกก่อนขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้ามันถึงจะมีเกาะให้เลือก
เหรอเชดทรงผมพี่ยังกับซุปเปอร์ไซย่าผมขาวด้วยไง
เออ เริ่มขึ้นไปพักหนึ่งเจอเผ่าปลากับไอ้ผลพระแม่งวิ่งไล่ตีแบบโคตรเถื่อนเลย
<laughs>
อุ้ยแบบโอ้ยมันหนืดไงพี่แล้วมันหนืดอ่ะหนืดแล้วมันถึกแล้ววิ่งไล่ตีอือหืออะไรก็สู้ไม่ได้บอกเลย
เนิร์ดดิ ตีอีก
ยังขึ้นขึ้นยัง
โอเคได้แล้วได้แล้วแปลงร่างไอ้มาแล้ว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 ครั้งที่สามสมมุติถ้ารีเซิร์ฟอย่างเงี้ยเราต้องมาทำ quest ใหม่หรือเปล่าถ้ารีเซิร์ฟอ่ะ
อ่าไม่ไม่ถ้าถ้าพี่ทำไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ที่ว่าสามคนข้างบนเสร็จแล้วแล้วพี่ไปรับ quest กับไอ้กลมๆน่ะแล้วพี่จะรีไปไหนก็ได้ทีเนี้ยไปทำตรงไหนก็ได้แล้วก็มารับกับมันใหม่เออแล้วก็ไปจบ quest กับมันใหม่
ไปรับเฟืองแล้วกลับมารับ quest เหรอ
ตอนนี้อะนะตอนนี้ตอนนี้พี่กลับกลับไปรับ
ใช่
quest เฉยๆก่อนเพราะถ้ารับเพิ่มมันมันต้องอ่ารับเพิ่มมันต้อง
ต้องรอ full moon เหรอ
full moon อีกรอบหนึ่ง full moon รอบสองอ่ะ
full full moon ถ้าเป็นเซิร์ฟวีมันอ่า
สิบสามสิบนาทีประมาณนั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่หนึ่งชั่วโมงพี่ต้องไปไหนก่อนเนี่ย
ใช่ประมาณ นี่ไงรับไปตรงนี้
อ๋อกลับมารับเฟืองใช่ปะ
อืมแล้วก็รีเซิร์ฟ
อ๋อซื้อ
รี
มันต้องจ่ายหนึ่งพันแปดเมตร
อ่าประมาณนั้นพี่
โอเคตอนนี้คือได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้วเราจะได้เกาะนะได้แปลงร่างนานขึ้นดิเออเออไอ้นี่ไอ้นี่มันทำให้แปลงร่างนานขึ้นไอ้ไอ้เฟืองนู่นมันทำให้แบบ up skill ได้ up skill เกาะกับ skill หนืด
พี่กดรับ quest อีกใช่ไหมเนี่ยหรือว่ายังไม่ต้องรับ
เออ รับได้รับยังไม่ต้องรับพี่มันรับได้ครั้งเดียวต่อต่อจากการทำหนึ่งครั้งพี่ต้องไปทำ full moon รอบสองทีเนี้ย
รอ full moon ต้องรีเซิร์ฟดิต้องออกเซิร์ฟก่อนอะ
ใช่ใช่รีเซิร์ฟพี่
One hour later.
ไปยืนหน้าประตูเผาใช่ปะ
ใช่ใช่รอมัน full moon แล้วเรากดพร้อมกันเลยนี่ full moon ละ
พี่จะนับสามนะ
อ่าอ่าพิมพ์ในแชทอีพิมพ์ในช่องเกมอ่ะมันดีเลย
สามกดเลย ได้ปะ
ได้เหรอ
อีกคนมันเข้ามายังอ่ะ
ยังไม่เข้ามาเลย <laughs> มีแค่สองคน หรือเปล่าเข้ามาเข้ามาเออไอ้ทับยูเขาเข้าไม่ได้เหรอ เข้าได้ดิอ๋อเผาปลาเหมือนพี่เขาไม่เข้า
กดยัง
ผมกดไปแล้วนะ
มันได้ยินเสียงเพิ่งกดอ่ะ
เขาเขาเพิ่งกดอ่ะเออใช่ได้ยินเสียงเพิ่งกด รอนบอกว่าพร้อมมันก็ได้ มันเพิ่งกดนี่มันน่าจะดีกว่าดาวทีหลังเรา
เออให้มันนับดีกว่า
อืม กด
ได้แล้วได้แล้ว
เออ มันก็ไม่ยากนะ <laughs> ทำไมมันว่า
พี่ต้อง เอาพี่ต้องตีเจ้าอีกแล้วเนี่ย
ใช่พี่ทำอย่างนี้เรื่อย
ตาย เรื่องสองหมื่นเองไปไหนต่อ
ๆรอ รอรอรอ รอผมทำ quest เสร็จก่อน
อ๋อ อ๋อคือทุกคนต้องเสร็จ quest พร้อมกันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไม่ไม่พร้อมกันก็ได้มันมีเวลาจำกัดอยู่ก็คือต้องเสร็จให้ ทำ quest ให้เสร็จก่อนหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยเออเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วก็คือจะ
นี่ไง
warp มาห้องนี้แล้วมันก็จะให้สู้กันแต่เราไม่ต้องไงเราก็รีตัวให้พี่ชนะไป แล้วพี่ก็ไปรับเลย
รอบสองคือต้อง ฆ่ากันเหรอ
อ่าใช่เนี่ยแล้วผมก็รีตัวสองคน
เอาถ้าถ้าหากพี่แพ้ต้องทำไง
นะ หึ
ถ้าพี่แพ้สมมุติถ้า
ทำไมนะพี่
พี วี พี แล้วพี่แพ้ล่ะ
พี่แพ้พี่ก็เด้งออกมาข้างนอกอะ <laughs> แล้วพี่ก็ต้องทำใหม่เออมันต้องชนะมันทำได้แค่คนเดียว
ต้องชนะต้อง อ๋อ
แพ้คืออดเออนั่นแหละแพ้คืออด ขึ้นไหมเฮ้ยอัพสีอะไรนะหนืดหนืดสีอะไรนะ
เพื่อน ลูกเฟืองใหญ่ใช่ปะ
เออเออ อ่าอ่าสีทองปะสีทองหรือสีแดง
อ๋อ ใช่มันมีสีฟ้าแล้วก็สีแดงให้เลือก
เอาสีแดงสีแดงสีแดงหนืดนี่หรือพี่จะเอาสีฟ้าก็ได้ฟ้าเกาะ
เอากอก่อนเหรอ
แล้วแต่นะ
เอาแดงก่อนดีกว่าเนาะ
เออ <laughs> ก็ใช้ใช้แดงสองฟ้าหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็ออกใช่ไหม
ใช่พี่แล้วก็กลับมาลงมาข้างล่างมารับไอ้ก้อนกลมๆนี้ต่อแล้วก็ไปแปลงร่าง
ผลปีศาจเกิดอะ
อืม ตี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 
เปิดฮาขี้ทำไมเนี่ย
เอ้า
เอาพี่มีเกาะแล้วนี่สีแดงทำไมมีเกาะด้วยอ่ะ
ตรงไหนอะ
อัพสีแดงมันได้เกาะไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
เออนี่พี่มีเกาะดิดูใน stream ดิ
เออ มันก็บอกว่าแดงเป็นหนืดใช่ไหม
แดงเป็นเกาะฮัลโหล
<laughs> โดนหลอกแล้ว
แดงเกาะครับน้ำเงิน slow อ้าวชิบหายแล้ว
หายละไม่เป็นไรมันเปลี่ยนได้พี่
โอ้บอกช้าเกิน ให้ไปเก็บผลปีศาจน่ะได้ผลอะไรอ่ะ โอ้เกาะเต็มเต็มเลยสีแดง
ก็เต็มเต็ม
เชี่ย สีแดงสโลว์สั้น
สีแดงสโลว์สั้น
มายังอะ
นั่นเขาเผาปลาสองคนเลยอะ ต้องรอเอเผากูนอะ หมอหนุ่มหนุ่มมันปิง อีกคนนึง
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
อ่ารับเลยเออมามามา
เห็นไหม
โอเคโอเค
กดเลย โอเคได้ละ
เออได้ง่ายอย่างนี้จ้างสิ
มันจะได้ไม่เสียเวลาไง
อุ้ย
ของแกทำเต็มสิบยังอ่ะ
เต็มแล้ว
เหลือใครอ่ะ
อีกคนนึงอ่ะอ่านี่ไง
โอเค
ดีตัว อ่า
ออกไปรอพี่ตรงนั้นก็ได้นะตรงที่ไอเนี่ย
โอเคพี่
มันให้ใส่เฟืองว่ะ ตรงสีฟ้าเนาะ
สีฟ้าเออ
เออ
<laughs> โดนหลอก
<laughs> รอบแรกโดนหลอกไปโอ้โห ไปใส่สีแดงซะเต็มที่ เสร็จแล้ว
มันใจจัดบอกมันใจจัดสีแดง
รับ quest ก่อนไหมเนี่ย
<laughs> อะไรใช่พี่รับคืนก่อน
สองพัน สองพันเสร็จแล้วทำอะไรต่อไปไหนกันหมดอ่ะ
ตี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  มามา อ่าเราผิดกลับแล้วไอ้หนุ่มมาหิวเลือด หิวเลือดหิวเลือดกูหิวใครได้บ้างเนี่ยหิวใครไม่ได้เลยนี่ไงไม่คนตีดิพี่ โอ้ยังนี่มา
แล้วสุดท้ายอัพอะไรดีวะ
ก็น้ำเงินอะไรพี่เอาสโล
มัน ไม่เอาเกาะเหรอเกาะไม่ค่อยจำเป็นเหรอ
ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะบางทีพี่ได้ตีอยู่เขาไม่สวนพี่หรอก
ถ้าเกาะนี่คือมันขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยใช่ปะ
โอ้ไม่ถึงครึ่งพี่ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละมันก็มีข้อจำกัดอยู่ว่าต้องไปตีมันอะถึงจะได้เกาะเพิ่มอะข้อเสียคือตรงนี้แหละเกาะแต่มันก็ดีอยู่แหละมันกัน damage
ถ้าหากเฟืองเราเต็มแล้วเราก็มาแปลงร่างอย่างเดียวใช่ไหมรับ quest แปลงร่างรับ quest แปลงร่างใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ถ้าถ้าทำครบห้ารอบแล้วนะ ตีแอด ได้ถ้วยครับ
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว มันต้องรอให้หมดก่อนแล้วถึงจะรับ quest ได้เนี่ย
One hour later.
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ว้าว โอ้
<laughs> นึกว่ากดช้าจะไม่ได้
<laughs> โอ้
จีจีไป ตายเสร็จแล้ว ของพี่ไวมากเลยตีเจ้าเนี่ย
โอ้มาตีเจ้ามันง่ายแล้วเผาปลาด้วยไง
รอบสุดท้ายของฟันเฟือง รอบนี้มันจะให้เอาสีอะไรอ่ะ
มันแล้วแต่พี่จะเลือกพี่จะเอาสีอะไรก็ได้ แดงหรือน้ำเงินก็ได้
ก็จะเป็นสองสีเหมือนเดิมใช่ปะ
มันมีสามอันนะที่มันให้เลือกใช่ไหม จะเป็น
เหลืออันสุดท้ายอ่ะเอาสีไหนอ่ะ
แล้วแต่พี่เลยพี่ชอบเนื้อพี่ก็น้ำเงินพี่เด็กเกาะพี่ก็แดง
เอา เอาแดงมาเล่นเกาะดีกว่าเนาะ หนึ่งอันเดียวก็พอหรือเปล่า
ต้องลอง ลองเล่นไปเรื่อยๆดูก่อน
เอาอะไรดีเอาสโลปะ มาเอาสโลดีกว่าเออพี่พี่เอาสโลดีกว่าพี่เอาสีน้ำเงิน
แล้วแต่พี่ผมจะ ว้าว
คุณผู้ชมครับสำหรับการทำเผ่าปลา v สี่ tier สิบของเราการเปิดเฟืองผมก็ครบหมดแล้วนะครับทุกคนที่เหลือก็เหลือแค่เก็บแปลงร่างแล้วก็ไปหา fragment มาเพื่อที่จะให้ถึงสิบขั้นนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมดห้าหรือหกขั้นนี่แหละจำไม่ค่อยได้นะเล่นนานเหลือเกินตอนนี้โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนนะครับแล้วขั้นที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยจะมาไล่เก็บทีหลังนะทุกคนเหนื่อยแล้วขอตัวไปพักก่อนไม่ไหวจริงๆบ๊ายบายครับผม